Rabbit shopping เพื่อนซี 24 ชั่วโมง
รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
นาฬิกา HENRI PAULMAN รุ่น Super Premium Set ด้วยการออกแบบดีไซน์ใหม่จากสวิตเซอร์แลนด์ ยกระดับเสริมบุคลิกภาพของผู้สวมใส่ ให้ดูหรูหรา มีความภูมิฐานถึง 2 เรือน 2 สไตล์ กับสายเหล็กสแตนเลสสตีลแท้ 100%สีเงินประดับทอง 2 กษัตริย์ 24K เงางามเหนือระดับ และสายหนังคลาสสิกเกรดพรีเมียม คุณภาพดีตัวเครื่องจากประเทศญี่ปุ่น แม่นยำ เที่ยงตรงสูง มาตรฐานระดับสากล หน้าปัดเป็นกระจก Hardlex ทนต่อแรงกระแทก และรอยขีดข่วนได้เป็นอย่างดี นาฬิกา HENRI PAULMAN รับประกันกลไกตัวเรือน 1 ปีเต็ม
มับมับมับ
คุณผู้ชมครับ วันนี้เรามีนาฬิกา HENRI PAULMAN ครับ รุ่น Super Premium Set ดีไซน์ใหม่จากสวิตเซอร์แลนด์ ต้องบอกเลยนะครับว่ามีมิติยกระดับเสริมบุคลิกภาพให้กับผู้สวมใส่ครับ ให้ดูหรูหราดูมีความภูมิฐานมากเลยแหละครับ
และนาฬิกา HENRI PAULMAN รุ่น Super Premium Set นั้นตัวเครื่องครับจากประเทศญี่ปุ่น มีความแม่นยำเที่ยงตรงสูงครับ มาตรฐานระดับสากล ส่วนกระจกหน้าปัดก็เป็นกระจกแบบ Hardlex ครับ ทนต่อแรงกระแทกและรอยขีดข่วนได้เป็นอย่างดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาแล้วครับ Rabbit shopping เพื่อนซี้
24 ชั่วโมง
24 ชั่วโมงวันนี้อยู่กับ 2 อยู่กับพี่ต๊อปนะครับ
ครับผม
ต้องบอกว่าวันนี้ครับ Rabbit shopping ของเรานะครับผมมีสินค้าคุณภาพผลิตภัณฑ์คุณภาพนะครับนั่นก็คือนาฬิกา HENRI PAULMAN รุ่น Super Premium Set ครับนาฬิกาที่ต้องบอกว่าได้รับการตอบรับนะครับ ลูกค้าซื้อเนี่ยเยอะมากซื้อเยอะที่สุดเลย
บอกเลยนะครับว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดครับ ยกระดับเสริมบุคลิกภาพทุกคนที่สวมใส่หรูหราดูภูมิฐานนะครับด้วยการออกแบบดีไซน์ใหม่จากสวิตเซอร์แลนด์เลยครับ
ฮะ ครับ คุณผู้ชมจะบอกว่าวันนี้2กับพี่ต๊อปเนี่ยชอบมากจริงๆนะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับเขาเปิดตัวรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับผมนะด้วยการออกแบบดีไซน์ใหม่นะฮะจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์เลยพี่ต๊อปฮะคุณผู้ชมฮะ
ถูกต้องนะครับ ต้องบอกว่าครั้งนี้ครับมาพร้อมกับเซตของที่จัดให้ครบจบในเซตเดียวครับ2ครับคุณผู้ชมครับและของแถมสุดพิเศษเฉพาะลูกค้า
ครับผม
Rabbit Shopping เท่านั้นนะครับมาดูกันดีกว่าครับ2คุณผู้ชมครับว่าในเซตนั้นมีอะไรบ้างแน่นอนนะครับนาฬิกาเรือนนี้นะครับสายเป็นสแตนเลสนะครับรุ่น
ฮะ
Navy Blue อย่างที่คุณ2ใส่อยู่
ครับ
สวยเลยทีเดียวนะครับมาพร้อมสายสแตนเลสแล้วก็อีกหนึ่งรุ่นที่ผมใส่อยู่ครับคุณผู้ชมครับนี่ครับเป็น Glowy Gold อีกหนึ่งเรือนทั้ง2เรือนนั้นรับประกันกลไกถึง1ปีเต็มแต่เพื่อเป็นของขวัญสุดพิเศษให้คุณลูกค้าสำหรับ 50 สายแรกนะครับ เราขอมอบนี่ครับ นาฬิกา HENRI PAULMAN รุ่นสายหนังสีคลาสสิก แต่งกับอะไรก็เข้าไปทั้งหมดเลยนะครับคละแบบให้ไปอีกหนึ่งเรือน
โอ้โห โอ้โหแค่นาฬิกาเรียกว่าสุดยอดมากแล้วครับพี่ต๊อบครับคุณผู้ชมครับนอกจากนี้ยังไม่พอครับเราจัดให้เลยนะเข็มขัดฮะปรับสายได้อัตโนมัตินะฮะคละแบบอีก2เส้นให้ไปด้วยแว่นตากันแดด
ครับ
UV นะครับผม400ฮะครับแบบให้อีก2ชิ้นไปเลยยังไม่พอครับกระเป๋าที่2คาดอยู่นี่ครับกระเป๋าคาดอกนะฮะคละสีครับอีก1ใบครับ
รวมทั้งหมดที่จะได้รับไปนะครับคุณผู้ชมครับเรามีของให้คุณทั้งหมด 8 ชิ้นด้วยกัน
โอ้โห
ในราคาถ้าบอกจริงๆแล้วเน็ตคือ
ฮะ
6,720 บาทครับ
วันนี้คุณพ่อคุณแม่คุณลูกค้าทุกคนครับจ่ายเพียง999 บาทเท่านั้นรีบโทรเข้ามาเลยที่สำคัญครับจัดส่งฟรีให้ทั่วประเทศอีกด้วยครับ
โปรโมชั่นพิเศษวันนี้กับนาฬิกา HENRI PAULMAN รุ่น Super Premium Set ในเซ็ตประกอบด้วยนาฬิกาสายสแตนเลสรุ่น Navy Blue 1 เรือน มูลค่า 1,990 บาท มาพร้อมกับนาฬิกาสายสแตนเลสรุ่น Glowy Gold อีก 1 เรือน มูลค่า 1,590 บาท แต่เพื่อเป็นของขวัญพิเศษให้ลูกค้าสำหรับ 50 สายแรกในรายการสด ขอมอบนาฬิกา HENRI PAULMAN รุ่นสายหนังสีคลาสสิกคละแบบให้ไปอีก 1 เรือน มูลค่า 990 บาท ยังไม่พอเท่านั้น รับเพิ่มไปอีกกับเข็มขัดปรับสายได้อัตโนมัติคละสี 2 เส้น มูลค่า 780 บาท แว่นตากันแดด UV 400 คละแบบ 2 ชิ้น มูลค่า 780 บาท กระเป๋าคาดอก 1 ใบ มูลค่า 590 บาท ได้รับทั้งหมด 8 ชิ้น รวมมูลค่าทั้งสิ้น 6,720 บาท แต่เราให้คุณจ่ายเพียง 999 บาท สายสแตนเลสทั้ง 2 เรือน รับประกันกลไกถึง 1 ปีเต็ม พร้อมจัดส่งฟรีทั่วประเทศ เพียงโทรมาที่เบอร์ 02-666-9426 หรือ add ไลน์ที่ @Rabbit shopping และอีกหนึ่งช่องทาง สแกนตาม QR Code ที่อยู่ทางด้านหน้าจอ ติดตามข่าวสารและกิจกรรมได้ 24 ชั่วโมง พร้อมส่งทั่วประเทศ ส่งเร็ว ส่งไว ภายใน 2-5 วัน นั่งที่บ้านรอรับของได้เลย มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ
นาฬิกา HENRI PAULMAN รุ่น Super Premium Set จัดชุดมาให้แบบเต็มคาราเบลด้วยการออกแบบดีไซน์ใหม่จากสวิตเซอร์แลนด์ยกระดับเสริมบุคลิกภาพของผู้สวมใส่ให้ดูหรูหรามีความภูมิฐานถึง2เรือน2สไตล์กับสายเหล็กสแตนเลสสตีลแท้ 100% สีเงินประดับทอง2กษัตริย์ 24K เงางามเหนือระดับและสายหนังคลาสสิกเกรดพรีเมียมคุณภาพดีตัวเครื่องจากประเทศญี่ปุ่นแม่นยำเที่ยงตรงสูงมาตรฐานระดับสากลหน้าปัดเป็นกระจก Hardlex ทนต่อแรงกระแทกและรอยขีดข่วนได้เป็นอย่างดีนาฬิกา HENRI PAULMAN รับประกันกลไกตัวเรือน1ปีเต็ม มับมับ เอาละครับคุณผู้ชมครับเรามาดูกันนะครับที่2ใส่อยู่นี้นี่คือ Henry Paulman สายสเลดรุ่น Navy Blue นะครับผมสิ่งแรกที่รู้สึกได้เลยนั่นคือเรื่องของการออกแบบที่ทันสมัยฮะคุณผู้ชมครับดีไซน์หลักตัวเลขโรมันนั่นเองนะครับให้ความรู้สึกครับทันสมัยหรูหรามีสไตล์ครับช่วยเสริมบุคลิกภาพให้ดูดีโดดเด่นขึ้นมาด้วยการประสานนะกับ chronograph design นั่นเองครับที่ทำให้ดูหรูหรานะครับหน้าปัดของเขานี้นะครับมีขนาด 40 มิลลิเมตรครับคุณผู้ชมครับไม่เล็กไม่ใหญ่ครับเป็นขนาดที่ใส่ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงที่สำคัญนี่คือต้องบอกว่าน้ำหนักเบามากจริงๆฮะคุณผู้ชมครับตัวเรือนเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับวัสดุเนี่ยฮะ stainless steel แท้ 100% ครับสีเงินประดับทอง2กษัตริย์ 24K เงางามเหนือระดับจริงๆคุณผู้ชมสวยมากเลยฮะแล้วก็ตัวเครื่องของเขานะจากประเทศญี่ปุ่นครับต้องบอกคุณผู้ชมว่ามีความแม่นยำเที่ยงตรงสูงมาตรฐานเนี่ยระดับสากลเลยทีเดียวครับและยังสามารถกันน้ำได้ถึง 30 เมตรครับน้ำจืดปกติได้เลยแต่ห้ามโดนน้ำทะเลนะคุณผู้ชมครับไม่ว่าจะโดนน้ำเจอฝนล้างมือล้างรถครับก็ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดแน่นอนเลยทีเดียวครับหน้าปัดนะฮะกระจกของเขานะตรงนี้นะครับเป็นกระจกสองจะบอกว่าเป็นกระจกนะ Hardlex ครับทนต่อแรงกระแทกแรงๆหนักๆนะฮะและทนรอยขีดข่วนได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมครับนี่เราส่องลองนะไม่เป็นรอยนิ้วมือด้วยยังเงาเหมือนเดิมเลยทีเดียวนะฮะเอาละฮะคุณผู้ชมครับสองบอกว่าบนโต๊ะสองเนี่ยมีไขควง มีค้อนฮะ แล้วก็มีคัตเตอร์เดี๋ยวจะมาพิสูจน์คุณผู้ชมดูเลยว่าหน้าปัดของเขาเนี่ยแข็งแรงทนทานขนาดไหนนะครับผมอ่ะมาดูเริ่มจากไขควงก่อนนะคุณผู้ชมมาเอาละครับคุณผู้ชมครับมาดูความแข็งแรงของหน้าปัดของเขานะระหว่างสองพูดไปด้วยนี่สองจิกแรงๆเลยนะเผื่อบางคนเนี่ยเดินไปนะใส่นาฬิกาแล้วกระแทกประตูกระแทกเหล็กกระแทกอะไรนี่กระแทก โอ้โหพระเจ้าคุณผู้ชมครับแข็งแรงจริงมาดูฮะถ้าเป็นรุ่นอื่นเนี่ยสองไม่รู้นะแต่ว่าน่าจะแตกไปบ้างแล้วแต่ดูนี่สิฮะยังเงายังงามเหมือนเดิมเลยฮะคุณผู้ชมอ่ะดูกันอีกทีนึงครับนี่คือไขควงหัวแบบเหล็กๆอย่างนี้เลยนี่ฮะคุณผู้ชมนี่ แบบนี้ฮะ ขูดขีดขูด มาดูกันครับเมื่อคุณจะสองในใส่นาฬิกาทีไรเนี่ยกระแทกประตูทุกทีเลยนะฮะนี่ โอ้โหแข็งแรงจริงๆครับมาฮะคุณผู้ชมอ่ะมาดูต่อไปบังเอิญแหมโดนแบบของมีคมเนี่ยนี่คือคัตเตอร์ฮะ กรีดเข้ามาเลยดูครับนี่เอาเน้นๆเลยนะ นี่นี่ นี่ นี่คุณผู้ชม แข็งแรงครับ มาถึง ค้อนบ้างนี่ นี่ผมขอให้ดูก่อนนะนี่ค้อนจริงนะคุณผู้ชมนี่ค้อนจริงอ่ะคุณผู้ชมดู นี่คุณผู้ชมดูนะ นี่มาเคาะ ปัง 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 แข็งแรงมากคุณผู้ชมนี่ผมทำให้คุณผู้ชมดูเนี่ยผมยังทึ่งมากจริงๆฮะมาอีกรอบหนึ่ง อย่างงี้ สุดยอดฮะคุณผู้ชมครับนี่ฮะคุณผู้ชมทั้งสามอุปกรณ์นี้ โอ้โหซึ่งอาจจะเกิดได้นะครับระหว่างที่เราใส่นาฬิกาครับแต่ด้วย ความแข็งแรงนะของ Hardlex นะฮะโอ้ยอดเยี่ยมจริงๆฮะคุณผู้ชมครับ โอ้โหต้องบอกเลยครับคุณผู้ชมครับว่าสลับเปลี่ยนใช้ตามโอกาสต่างๆได้เลยฮะหรือว่าแต่งตาม Mix and Match เสื้อผ้าของคุณได้ตามใจเลยที่สำคัญครับเรารับประกันกลไกนะครับนานถึง1ปีเต็มครับ คุณผู้ชมครับวันนี้เรามีนาฬิกา HENRI PAULMAN ครับรุ่น Super Premium Set ดีไซน์ใหม่จากสวิตเซอร์แลนด์ต้องบอกเลยนะครับว่ามีมิติยกระดับเสริมบุคลิกภาพให้กับผู้สวมใส่ครับให้ดูหรูหราดูมีความภูมิฐานมากเลยแหละครับ
และนาฬิกา HENRI PAULMAN รุ่น Super Premium Set นั้นตัวเครื่องครับจากประเทศญี่ปุ่น มีความแม่นยำเที่ยงตรงสูงครับ มาตรฐานระดับสากล ส่วนกระจกหน้าปัดก็เป็นกระจกแบบ Hardlex ครับ ทนต่อแรงกระแทกและรอยขีดข่วนได้เป็นอย่างดีครับ โปรโมชั่นพิเศษวันนี้กับนาฬิกา HENRI PAULMAN รุ่น Super Premium Set ในเซตประกอบด้วย นาฬิกาสายสแตนเลสรุ่น Navy Blue 1 เรือน มูลค่า 1,990 บาท มาพร้อมกับนาฬิกาสายสแตนเลสรุ่น Glowy Gold อีก 1 เรือน มูลค่า 1,590 บาท แต่เพื่อเป็นของขวัญพิเศษให้ลูกค้าสำหรับ 50 สายแรกในรายการสด ขอมอบนาฬิกา HENRI PAULMAN รุ่นสายหนังสีคลาสสิกคละแบบให้ไปอีก 1 เรือน มูลค่า 990 บาท ยังไม่พอเท่านั้น รับเพิ่มไปอีกกับเข็มขัดปรับสายได้อัตโนมัติคละสี 2 เส้น มูลค่า 780 บาท แว่นตากันแดด UV 400 คละแบบ 2 ชิ้น มูลค่า 780 บาท กระเป๋าคาดอก 1 ใบ มูลค่า 590 บาท ได้รับทั้งหมด 8 ชิ้น รวมมูลค่าทั้งสิ้น 6,720 บาท แต่เราให้คุณจ่ายเพียง 999 บาท สายสแตนเลสทั้ง 2 เรือน รับประกันกลไกถึง 1 ปีเต็ม พร้อมจัดส่งฟรีทั่วประเทศ เพียงโทรมาที่เบอร์ 02-666-9426 หรือ add ไลน์ที่ @Rabbit shopping และอีกหนึ่งช่องทาง สแกนตาม QR Code ที่อยู่ทางด้านหน้าจอ ติดตามข่าวสารและกิจกรรมได้ 24 ชั่วโมง พร้อมส่งทั่วประเทศ ส่งเร็ว ส่งไว ภายใน 2-5 วัน นั่งที่บ้านรอรับของได้เลย มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ จะบอกว่านาฬิกาที่ได้ไปนะครับคุณผู้ชมครับ ดีแล้วหรูหราแล้วแต่สิ่งที่ดีไปกว่านั้นก็คือเรื่องของของแถมที่เราจัดเต็มไปให้
อืม
อย่างที่บอกไปนะครับ นาฬิกาบางคนอาจจะแบบวันนี้
ครับ
feel ไม่อยากใส่สแตนเลสเขาอยากแบบคลาสสิกคลาสสิกหน่อยนะครับ
อ่า
ซึ่งอย่างที่บอกว่า HENRI PAULMAN เนี่ยเขามีอีกหนึ่งรุ่นด้วยนะครับเป็นสายหนังสีคลาสสิกเราก็แถมให้อีกหนึ่งเรือนครับสองฮะ
โอ้โห อันนี้สองชอบมากพี่ต๊อบเพราะว่าไลฟ์สไตล์สองเนี่ยสองชอบใส่นาฬิกาใส่หนังแต่นาฬิกาใส่เหล็กนี้ก็ชอบเหมือนกันแต่ว่าเวลาไปงานเจอผู้ใหญ่เงี้ยใส่ได้แต่ว่าไลฟ์สไตล์ทั่วไปเนี่ยนะครับผมไปเดินห้างไปซื้อของเนี่ยเราก็ต้องจัดตัวนี้ไปนะครับผมกับรุ่นสายหนังสุดคลาสสิกแบบนี้ไม่ต้องซื้อเลยใช่ไหมพี่
เออ นะ ครับ ครับ ไม่ต้องซื้อครับจัดแถมให้คุณผู้ชมไปเลยครับ
โอ้โห คุณผู้ชมครับนอกจากนี้นะครับวันนี้ต้องบอกว่าโปรโมชั่นสุดพิเศษจริงๆครับ เราจัดเข็มขัดนะฮะปรับสายอัตโนมัติให้นะครับผมแบบที่2ใส่แบบนี้
นี่
นะฮะคะสีคะแบบไปเลยนะ2เส้นนะครับของพี่ต๊อบสีดำของสองสีเทาแบบนี้นี่ปรับสายได้เลยโหดีมากฮะคุณผู้ชมครับเลือกได้เลยฮะคุณผู้ชมว่าคุณจะเอวใหญ่เอวเล็กไงได้หมดเลยนะครับอยากให้แน่นหน่อยแบบนี้ก็ได้นะครับโอ้แล้วก็สวยด้วยคลาสสิกด้วยนะครับผมแบบมินิมอลนะใส่กับกางเกงอะไรสีอะไรก็เข้ากันไปหมดจริงพี่ต๊อบฮะคุณผู้ชมฮะ
ครับ ยังไม่พอ
ยังไงอีกฮะพี่
เราเห็นว่ามีแว่นให้ด้วยนะ มันต้องครบจบที่นี่เลยครับนะ finish look เลยนะครับใส่แว่นกันเลยครับคุณผู้ชมครับแว่นนั้นเป็น
ครับผม
UV 400 นะ
ครับ
กัน UV 400 อย่างที่ผมใส่เป็นไงฮะ
โอ้โหหล่อมากแว่นว่าสวยแล้วไปอยู่บนหน้าพี่ต๊อปอีกเนี่ยโอ้โห
ดูแบบ
นึกว่าเอาจริงผู้ชมนึกว่าอันละ12,000อย่างนี้ดีกว่า
แต่เราจัดให้เลยครับขอบอกเลยว่าใส่แล้วครบจบที่นี่เลยลุคนี้ดูดีมากๆได้ไป2อันเลยนะครับคละแบบกันให้นะคุณผู้ชมครับไม่พอเพียงแค่นั้นนะครับเราจะไปถือของให้มันเกะกะทำไมในเมื่อเซ็ตที่แถมให้มีกระเป๋าคาดอกให้ด้วย
ได้กี่อันน่ะพี่แว่นเนี่ย โอ้โหคุณผู้ชม โอ้โห อันนี้ต้องซื้อไหมพี่
ไม่ต้องเลยครับรับไปเลยครับกระเป๋าคาดอกคลาสสีอีก1ใบ
โอ้โหดูฮะคุณผู้ชมดูเลยดูเลยอันนี้เนี่ยนะฮะที่สองสะพายอยู่เนี่ยสะดวกมากจริงและในนี้นะพี่ต๊อบนะสองก็มีเหมือนกันนะแว่นของเขาเนี่ยนี่
ไหนที่ใส่มาประชันกันหน่อย
โอ้โหนี่ก็เรียกว่าเป็นแบบอีกหนึ่งสไตล์นะฮะเฮ้ยโอ้โหคุณผู้ชมดูสิและในนี้เนี่ยใส่โทรศัพท์มือถือได้นะฮะใส่กระเป๋าตังค์ได้นะใส่ได้เยอะแยะมากมายจริงฮะอยู่ในนี้ด้วยนะฮะกระเป๋าคาดอกเนี่ยนะครับผมแล้วก็แถมไปให้ด้วยนะพี่เนาะ
เอ้ ย ครับ ใช่แล้วครับทั้งหมดทั้งมวลที่เราแถมให้เนี่ยมีให้มากถึง8ชิ้นไปเลยนะครับในราคา999 บาทครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้เรามีนาฬิกา HENRI PAULMAN ครับรุ่น Super Premium Set ดีไซน์ใหม่จากสวิตเซอร์แลนด์ต้องบอกเลยนะครับว่ามีมิติยกระดับเสริมบุคลิกภาพให้กับผู้สวมใส่ครับให้ดูหรูหราดูมีความภูมิฐานมากเลยแหละครับ
และนาฬิกา HENRI PAULMAN รุ่น Super Premium Set นั้นตัวเครื่องครับจากประเทศญี่ปุ่นมีความแม่นยำเที่ยงตรงสูงครับมาตรฐานระดับสากลส่วนกระจกหน้าปัดก็เป็นกระจกแบบ Hardlex ครับทนต่อแรงกระแทกและรอยขีดข่วนได้เป็นอย่างดีครับคุณผู้ชมครับเรามาดูกันดีกว่านะครับกับนาฬิกาที่ผมใส่อยู่นี้นะครับกับ HENRI PAULMAN รุ่น Go We Go นะครับสายเป็นสแตนเลสอย่างที่เห็นเลยสิ่งแรกที่สัมผัสได้ครับคุณผู้ชมครับก็คือความหรูหรานะครับเรียบหรูดูดีงานดีไซน์ที่ทันสมัยและเป็นดีไซน์ล่าสุดจากสวิตเซอร์แลนด์ด้วยนะครับข้างในนะครับเห็นไหมฮะหน้าปัดการบอกเวลาบอกตัวเลขนั้นเป็นเส้นขีดนะครับข้างในนั้นเส้นที่เห็นเป็นสีทองทั้งหมดนะครับให้ความรู้สึกที่หรูหรามีสไตล์ช่วยเสริมบุคลิกภาพและความมั่นใจให้ดูดีโดดเด่นนะครับหน้าปัดที่เห็นเป็นขนาด 45 มิลลิเมตรครับไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปใส่ได้ทั้งคุณสุภาพสตรีและคุณสุภาพบุรุษครับตัวเรือนครับจุดเด่นของเขาคือเป็นสแตนเลสสตีลแท้ 100% สีเงินประดับทอง 2 กษัตริย์ 24K ครับ 2 สีนี้พออยู่ด้วยกันแล้วสวยหรูหรามาก ตัวเครื่องนั้นนะครับผลิตจากประเทศญี่ปุ่นนะครับแม่นยำเที่ยงตรงสูงมาตรฐานระดับสากลอยู่แล้ว ที่สำคัญนะครับนาฬิกาที่เราใส่นั้น option ที่ควรจะมีฟังก์ชันที่ควรได้ก็คือเรื่องของการกันน้ำเรือนที่ผมใส่อยู่นี้สามารถกันน้ำได้ลึกถึง 30 เมตร ขอเป็นน้ำจืดนะครับแน่นอนถ้าน้ำเกลือน้ำทะเลอะไรพวกนี้มันอาจจะมีพวกเกลือเข้าไปเกี่ยวข้องทำให้กลไกอาจจะเสียได้ แต่ถ้าเป็นน้ำจืดบ่อยยั่นครับสู้ได้เลย จะตากฝนนะครับล้างจานล้างรถหรือทำกิจกรรมที่เกี่ยวกับน้ำเล่นพวกกิจกรรมทางน้ำได้เลยไม่ต้องห่วงเลยนะครับอย่างที่เห็นครับคุณผู้ชมครับนี่คือผมก็ขยายให้เห็นภาพชัดขึ้น เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันนะครับว่ามันสามารถกันรอยได้ดีมากน้อยแค่ไหน ผมขอเริ่มจากไขควงเลยนะครับบางทีใครจะไปรู้ครับเราอาจจะทำงานช่างงานอะไร แล้วมันอาจจะต้องไปมีการกระแทกของไขควงนะครับอ่ะนะใครเห็นแขนผมก็ต้องรู้ว่าผมเป็นคนมือหนักแน่ๆนะครับผมจะถนอมให้ละกันแต่ทีมงานแจ้งบอกว่าพี่ต๊อบอย่าถนอมจัดเต็มเลยนะครับอ่ะดู ไม่เชื่อใช่ไหมเอาวนวนรอบขวา3ซ้าย3นะกระแทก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 อีกนี่อ่ะมาดูกันเดี๋ยวพลิกให้ดู มับ เห็นไหมฮะความ reflection ความสะท้อนเอามือลูบก็ไม่สะดุดไม่สากไม่บาดนิ้วไม่บาดมือไม่เชื่อทำอีกรอบดีกว่านะฮะทีมงานบอกเอาแรงอีกแรงอีกนี่ สั่นหัวสั่นหัวสั่นขูดขูดขูด มันเขี้ยวมันเขี้ยวอ่ะมาดูอีกรอบหนึ่ง ว้าวเป็นไงฮะคือจริงๆเนี่ยผมใช้น้ำหนักมือค่อนข้างเยอะนะฮะคือมันจะต้องเป็นอะไรมาแล้วแต่อันนี้ยังเกลี้ยงเกลาไม่มีเศษกระจกบาดนิ้วไม่พอครับเขาบอกว่าอยากได้อะไรคมๆพี่ต๊อบขอคมๆนี่ฮะคัตเตอร์คมพอไหมนะไม่กรีดอะไรทั้งนั้นจะมาขอกรีดหน้าจอครับมาดูความหมั่นเขี้ยวที่ผมจะใส่ลงไปบนหน้าจอ Hardlex นี้นะครับ เป็นสิเป็นอะไรสักทีสิทำไมแกแข็งแกร่งอย่างนี้ อ่ะ เหนื่อยอ่ะดูครับนี่ใช้แรงกับมันเยอะมากจริงใช้แรงเยอะกว่ายกเวทอีกนะครับก็ยังคงไม่เป็นอะไรนะครับนี่ลูกก็ยังคงเงาเหมือนเดิมอีกสักรอบหนึ่งครับไม่เชื่อใช่ไหมนี่แน่นี่แน่ฉันจะต้องทำให้แกเป็นรอยซะให้ได้ เป็นสักทีสิทำไมแกอึดอย่างนี้ ก็ยังคงเหมือนเดิมคุณผู้ชมครับนะอันนี้คือถ้าเกิดให้ดูนิ้วไม่มีเลือดไม่มีอะไรติดเลยนะครับเพราะจริงๆถ้าเกิดสมมติว่ามันเป็นรอยหรือว่ามีการกระแทกกระเทาะเนี่ยมันต้องบาดมือผมแล้วแต่เขายังคงสวยเหมือนเดิมนะครับไม่พอครับเราอาจจะไปเจอแรงกระแทกของค้อนฮะนี่ฮะคุณผู้ชมครับค้อนปอนเลยนะฮะจริงๆอยากลองตีกับมือแต่ไม่เอานะครับเราจะมาทดสอบความแข็งแกร่งแล้วกันนะครับมาดูกันครับว่ามันจะทนแรงกระแทกการเดินหรือกลไกของมันจะเป็นอะไรหรือเปล่านะครับ1 2 3มับเข้าให้เอาอีกไหมมับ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  สงสารมันเหลือเกินนะฮะอ่ะดูนะครับดูเข็มวินาที เดินไหมยังเดินอยู่สุดยอดจริงๆนะครับกับ HENRI PAULMAN รุ่น Super Premium Set ดีไซน์ใหม่จากสวิตเซอร์แลนด์นะครับอย่างที่บอกไปนะครับเมื่อกี้เป็นการทดลองให้เห็นถึงความแข็งแรงแต่ถ้าเกิดอะไรขึ้นไม่ต้องห่วงครับเรารับประกันให้คุณผู้ชมนานถึง1 ปีเต็ม โปรโมชั่นพิเศษวันนี้กับนาฬิกา HENRI PAULMAN รุ่น Super Premium Set ในเซตประกอบด้วยนาฬิกาสายสแตนเลสรุ่น Navy Blue 1 เรือนมูลค่า 1,990 บาทมาพร้อมกับนาฬิกาสายสแตนเลสรุ่น Groovy Gold อีก 1 เรือนมูลค่า 1,590 บาทแต่เพื่อเป็นของขวัญพิเศษให้ลูกค้าสำหรับ 50 สายแรกในรายการสดขอมอบนาฬิกา HENRI PAULMAN รุ่นสายหนังสีคลาสสิกคละแบบให้ไปอีก 1 เรือนมูลค่า 990 บาทยังไม่พอเท่านั้นรับเพิ่มไปอีกกับเข็มขัดปรับสายได้อัตโนมัติคละสี 2 เส้นมูลค่า 780 บาทแว่นตากันแดด UV 400 คละแบบ 2 ชิ้นมูลค่า 780 บาทกระเป๋าคาดอก 1 ใบมูลค่า 590 บาทได้รับทั้งหมด 8 ชิ้นรวมมูลค่าทั้งสิ้น 6,720 บาทแต่เราให้คุณจ่ายเพียง 999 บาทสายสแตนเลสทั้ง 2 เรือนรับประกันกลไกถึง 1 ปีเต็มพร้อมจัดส่งฟรีทั่วประเทศเพียงโทรมาที่เบอร์ 02-666-9426 พร้อมส่งทั่วประเทศส่งเร็วส่งไวภายใน 2-5 วันนั่งที่บ้านรอรับของได้เลยมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้เนี่ยสองกับพี่ต๊อบเนี่ยเรียกว่าแต่งกายมาให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพกันชัดๆเลยเพราะว่าไม่ว่าคุณจะสไตล์ไหนเนี่ยได้หมดจริงๆนะฮะสำหรับ2นาฬิกา2เรือนนี้นะครับผมทุกสไตล์อย่างสองนี่เสื้อยืดกางเกงขาสั้นใส่กับเข็มขัดแบบนี้วันสบายๆนะพี่
ครับ ก็ได้นะอันนี้คือดูชิลมากนะครับ
สบายๆเลย
สบายๆเลยหรือถ้าเกิดจะต้องไปทำงานที่อาจจะต้องไปเจอผู้ใหญ่หรือไปธุระที่จะต้องแต่งตัวแบบมิดชิดหน่อยนะฮะแบบไม่ชิลมากเท่าไหร่เนี่ยก็แต่งแบบนี้ก็ได้
ครับ ครับ
เสื้อโปโลกางเกงสแล็กนะครับแล้วก็ใส่นาฬิกาของ HENRI PAULMAN เข้าไปไม่ว่าจะเป็นสแตนเลสแบบไหนหน้าปัดสีอะไรก็เข้ากับทุกลุคเอาอยู่ที่สำคัญครับเป็นราคาที่ทุกคนเข้าถึงได้แน่นอนนะ
ครับ นะฮะคุณผู้ชมผมจะบอกอีกอย่างนี้อีกหนึ่งอย่างนะครับผมเรื่องของการแต่งกายเนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งอย่างเรื่องของกาลเทศะเรื่องอะไรได้หมดเลยอย่างพี่ต๊อบนะครับผมไปหาผู้ใหญ่ได้อย่างสองเนี่ยไปเจอเพื่อนบางทีจะแต่งเต็มไปบางทีก็เฮ้ยเพื่อนก็จะแบบเอ้ยแต่งมาทำไมวะอะไรแต่ว่าเราก็ดูดีเพราะว่าระหว่างที่เราเดินทางไปเจอเพื่อนหรือว่าไปเจอคนเรียกว่าญาติพี่น้องเนี่ยนะฮะเขาก็ต้องมีคนมองเรามานะพี่เนาะนะฮะ
ใช่ใช่ ครับ เออ เออ อืม อืม ใช่ไหม บางทีเขาเห็นเราแต่งตัวดีปุ๊บเนี่ยมันเพิ่มโอกาสในชีวิตให้เราได้เหมือนกันนะคุณผู้ชมครับและไม่ต้องให้เขาสงสัยครับให้เขาสงสัยไปว่าเฮ้ยทำไมวันนี้ดูดีจังเราดูดีในราคาที่เข้าถึงได้999
ครับ ครับผม
บาทกับของที่เราจัดให้คุณผู้ชมถึง8ชิ้น8อย่าง
คุ้มมากจริงๆนะคุณผู้ชมในสองย้ำอย่างนี้อีกทีหนึ่งนะคุณผู้ชมครับเรื่องความคุ้มค่าเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยคุณได้ทั้งนาฬิกาสายเหล็กสแตนเลสสตีลแท้ 100% คุณได้นาฬิกาแบบว่าสายหนังไปด้วยนะครับแว่นตาอีกนะครับกระเป๋าอีกเข็มขัดอีกนะครับจาก
อืม
6-7 พันนะพี่ต๊อบนะคุณผู้ชมฮะคุณพ่อคุณแม่
เออ
คุณป้าคุณอานะครับทุกๆคนนะครับผมวันนี้คุณจ่ายเพียง 999 บาท ความคุ้มค่านั่นคืออะไรรู้ไหมฮะสมมุติวันนี้เอาอย่างนี้สองอะจีบสาวไปหาพ่อเรียกว่าไปหาคุณพ่อสวัสดีครับ ยกเส้นนี้ไปให้โอ้โหเรียกว่าน่าจะยิ้มแป้นกันเลย
โอ้โห
นะไปจีบแบบว่าไปหาพ่อตาพี่
นะไปหาพ่อตาวันนี้พรุ่งนี้จับแต่งเลยก็ได้
เออ ใช่พี่
ใครจะรู้ครับทั้งนี้ทั้งนั้นคุณผู้ชมครับรีบๆหน่อยนะครับเพราะของดีๆแบบนี้ที่จัดมาให้ไม่ได้มีทุกวัน
ครับ ใช่พี่
เรารีบจัดมาโทรมาให้ทันเป็น50สายที่สำคัญครับเราจะส่งให้คุณผู้ชมแบบฟร
ครับ โอ้โหอีกหนึ่งอีย่างที่ผมจะย้ำนะฮะคุณผู้ชมครับพี่ต๊อบครับนี่คือเรื่องของการรับประกันนะฮะตัวกลไกของนาฬิกานะครับรับประกันให้อีกถึง1ปีนะฮะคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่อยากจะซื้อของฝากผู้ใหญ่
ครับ
นะฮะซื้อฝากญาติพี่น้องนะซื้อฝากใครก็ได้ที่เราเคารพครับผมตัวนี้เซตนี้ต้องถือว่าพรีเมียมสุดๆจริงๆนะฮะแล้วก็ราคาดีมากๆเฉพาะที่ Rabbit Shopping เท่านั้นครับ
อย่ารอช้าครับรีบโทรมาให้ทัน50สายแรกนะครับก็รับของแถมไปเต็มที่เต็ม steam เลยอ่ะวันนี้มาเวโรดหมดเวลาผมจะต้องขอแต่งตัวดีๆไปเดินเที่ยวซะหน่อย
โหลองมากเลยอะพี่เท่มากเลยครับพี่ต๊อบ
ดูเท่ใช่ไหม จะเดินไม่เข้าบ้านเลยคอยดู
ผมวันนี้ต้องบอกว่าผมเป็นคนขับรถให้พี่ต๊อบยังได้เลยพร้อมเสิร์ฟนายเลยครับผมแต่ว่าวันนี้ฮะต้องบอกคุณผู้ชมว่าห้ามพลาดจริงๆทุกสินค้าทุกผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพแล้วก็ราคาดีๆโปรโมชั่นโดนๆแบบนี้ต้องที่ Rabbit Shopping เท่านั้นครับ คุณผู้ชมครับวันนี้เรามีนาฬิกา Henri Paulman ครับรุ่น Super Premium Set ดีไซน์ใหม่จากสวิตเซอร์แลนด์ต้องบอกเลยนะครับว่ามีมิติยกระดับเสริมบุคลิกภาพให้กับผู้สวมใส่ครับให้ดูหรูหราดูมีความภูมิฐานมากเลยแหละครับ
และนาฬิกา Henri Paulman รุ่น Super Premium Set นั้นตัวเครื่องครับจากประเทศญี่ปุ่นมีความแม่นยำเที่ยงตรงสูงครับมาตรฐานระดับสากลส่วนกระจกหน้าปัดก็เป็นกระจกแบบ Hardlex ครับทนต่อแรงกระแทกและรอยขีดข่วนได้เป็นอย่างดีครับ โปรโมชั่นพิเศษวันนี้กับนาฬิกา Henri Paulman รุ่น Super Premium Set ในเซตประกอบด้วยนาฬิกาสายสแตนเลสรุ่น Navy Blue 1 เรือนมูลค่า 1,990 บาทมาพร้อมกับนาฬิกาสายสแตนเลสรุ่น Glowy Gold อีก 1 เรือนมูลค่า 1,590 บาทแต่เพื่อเป็นของขวัญพิเศษให้ลูกค้าสำหรับ 50 สายแรกในรายการสดขอมอบนาฬิกา Henri Paulman รุ่นสายหนังสีคลาสสิกคละแบบให้ไปอีก 1 เรือนมูลค่า 990 บาทยังไม่พอเท่านั้นรับเพิ่มไปอีกกับเข็มขัดปรับสายได้อัตโนมัติคละสี 2 เส้นมูลค่า 780 บาทแว่นตากันแดด UV 400 คละแบบ 2 ชิ้นมูลค่า 780 บาทกระเป๋าคาดอก 1 ใบมูลค่า 590 บาทได้รับทั้งหมด 8 ชิ้นรวมมูลค่าทั้งสิ้น 6,720 บาทแต่เราให้คุณจ่ายเพียง 999 บาทสายสแตนเลสทั้ง 2 เรือนรับประกันกลไกถึง 1 ปีเต็มพร้อมจัดส่งฟรีทั่วประเทศเพียงโทรมาที่เบอร์ 02-666-9426 หรือ add ไลน์ที่ @rabbitshopping และอีกหนึ่งช่องทางสแกนตาม QR Code ที่อยู่ทางด้านหน้าจอติดตามข่าวสารและกิจกรรมได้ 24 ชั่วโมงพร้อมส่งทั่วประเทศส่งเร็วส่งไวภายใน 2-5 วันนั่งที่บ้านรอรับของได้เลยมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ